ฮัลโหล ฮัลโหล 2 โหล 4 โหลฮะ ก็สวัสดีกันด้วยนะ อยู่กับผมติมเกมเมอร์อีกแล้วนะ ก็วันนี้ผมก็ จะมา cast เกม Minecraft นะ วันนี้ผมก็จะมาทำ Minecraft PE Pocket Edition นะ 0.11.0 วันนี้ก็จะมาทำ Creeper Tower นะ แล้วผมก็ยอมรับนะ ผมแอบทำ Creeper Tower หลังไมค์ด้วย ผมยอมรับเลย เนี่ย โอ้โห เสียหินไปเกือบจะหมด ดูดิ ทำมีอะไรทำต่อต่อเติมไปทั้งดินทั้งหินทั้งไม้ ต่อกันไปมั่วทั่วสะพานเหลือแค่เนี้ยอ่ะ อันนี้เป็นอุปกรณ์หมดเลย อับจนมากแล้วครับตัวดิ ตั้งแต่จากหินมีเยอะ สร้างบ้านหินก็ไปขุดหินหลังใหม่มาตั้งเยอะตั้งแยะ โอ้โห เราก็จะมาใช้ อุปกรณ์ที่เรามีอยู่ในตัวนะ 1 2 3 โอเค ครับ pickaxe เนี่ยเหลือไอ้พวกพิมพ์พวกโฮงพวกหินเหลือแค่เนี้ยจริงๆเหลืออยู่แค่นี้จริงๆนะ โอเคครับ ขึ้นบน นู้นกันเลย ต้องขออภัยจริงๆนะ ที่ไม่ได้อัดให้ดูนะ ก็คือว่ากลัวท่านผู้ชมเบื่อ นะ คือว่าผมไม่ได้พูดเลยแล้วจริงๆ ผมไม่ได้พูดเลยทีเดียวเลย ผมไม่ได้พูดเลยแหละ เอ้า สัตว์โง่อีกแล้ว โอเคครับ นี่เป็นทางที่ Creeper Tower ของเรานะ โอเค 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 ทีนี้ก็ไม่ได้ค่อยพูด หน่อยหนึ่งนะฮึบ ไม่ได้กด ไม่ได้แตะ เดี๋ยวไม่แตะอีกแล้ว ไม่ได้แตะอีกแล้ว ตก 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 เมื่อไหร่จะถึงทีวะเนี่ย รอนานแล้วเนี่ยฮะ ฮึบโอเคถึงแล้วสักที ถึงได้อ่ะ วันนี้ก็จะมาต่อดิน อุ้ยเสียวเสียว ถ้าตกลงไปนี่คือตายนะ คือตายกันเลยทีเดียวนะครับ โอเค โอเคแป๊บนึง ผมรู้สึกเสียว Creeper Tower แบบมั่วๆนะ ไม่ได้เหมือนพวกของคุณบูไฟเยอร์เกมเมอร์เขานะเขาใช้ cobblestone ทุกทั้งอันเลย นะทั้ง creeper tower เลยแต่ผมไม่มี cobblestone พอนะ ก็เลยต้องใช้ทรัพยากรที่มีในตัว นะเป็นการประหยัด ไม่มีก็ลงไปขุดดินแค่นั้นแหละครับ โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตกครับเป็นไงครับผู้ชม นี่แหละเหตุการณ์เสี่ยงตายของผมเอง นี่แหละ มีแล้วต้องใช้ครับ ช่วงนี้ทรัพยากรขาดแคลนนะ โอเค โอ้โหจะไม่พอแล้วอะ ตกไหมตกไหมตกไหม ตอนนี้คือเก่งมากเลยนะตอนนี้ กลัวจะตกอย่างเดียวเลยตอนนี้ โอเคถึงจะหมดละ เป็น creeper tower ที่อนาถจิตอนาถใจทุกครั้งที่ใช้ โอ้ รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าไม่มีอะไรใช้เหมือนกัน ตอนนี้มีบล็อกอะไรก็ใช้วางๆไปต่อก่อนตอนนี้ โอเค โอ้โห รู้สึกรันทดเลย อ้าว pickaxe กู โอ้โหจะพอไหมเนี่ย ไม่พอหรอกผมคิดว่า ผมน่าจะใช้ slab โหโง่อีกแล้ว cobblestone เหลือตั้งเยอะใช้ slab มา ปูพื้นโอ้โห ช่างแม่งนะอะ คำไม่เพาะเริ่มมาเยอะละ วาง ตกกูตายครับ จบคลิปแค่นั้นแหละจากแมปนะ โอ้โห โอเค จะไม่พอจริงครับ โอเค วางไป วางไป โอ้ ไม่พอจริงวะเนี่ย ผมมาตั้งเยอะนะ ไม่พอ กูต้องมาต่ออะไรอีกเนี่ย โอ้โห จะเสร็จไหมกูไม่นี่วันนี้ เอาเข้าไป หมดเลย ไม่เป็นไรครับ มีไม้ครับ ยังมีเยอะ แวบ จะเอ๋ อ่ะ อ้าว น้ำไหลลง อ้อย เดี๋ยวผิดอัน โอ้โห เอาดินกูมี สแลบก็มีด้วย โอ้โห แม่โจ้ไม่ได้สังเกต ก็มีไม้ด้วย ไปกันเลยครับ ไปครับ ตอนนี้ต้องไปให้ได้ครับ ทำ Creeper Tower เสร็จ นะ ทำให้เสร็จก็ต่อกัน part ที่2 EP ที่6นะ จะถึงกูจะตายก่อนจะไปถึงไหมเนี่ย โอเค ขึ้นไปเรื่อยๆครับ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อย นะ ถ้าผมพูดเบาหรือพูดน่าเบื่อไปยังไงต้องขออภัย ไม่ถึงสักทีมันก็จะขึ้นได้ กูทำต้อง <coughs> เสียงแหบเลยทีเดียว เล่นยา โอ้โห จะถึงไหม ถึงไหมเดี๋ยวโอเค โอ้ย กว่าจะถึงได้นะตอนนี้ ตายพอดีนะ 3 2 1 อู้ อู้ ตายแล้ว จะตายแล้ว จะตาย จะตายแล้ว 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 โอเคครับ โอเค วางครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปั๊บ โอ้ รู้สึกมืดตึ๊บเลย มาดูกันครับว่า โอ้เราก็จบเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะ โอเค ก็แค่นี้ก่อนละกัน เจอกันใหม่ part หน้าครับ โห กี่นาทีแล้วเนี่ย 10 นาทีเอง โอ้โห มีเวลาอีกครับ มีเวลา โอเค ขอนอน save ก่อนแล้วกัน โอ้ ทำมาตั้งนานเพิ่ง50 นาที สัตว์เอ้ย อ้าว คุยแล้วไงล่ะ ขอตักน้ำก่อนนะครับ โอ้โห อุณหภูมิสูง ช่างแม่งนะครับ โอเคก็ไปแค่นี้ครับ บ๊ายบาย